มาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อย่าคิดแบบ
พี่ว่าก่อนไอ้เหี้ยหยุดไม่ได้
อย่าคิดเลย
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
เพลงมันยังติดหู
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวพี่ติดหูอะไรติดตาด้วย
เสียงได้
โอเคครับ
โอ้โหกล้าม กล้ามแบบ
วันนี้เราก็มาไลฟ์กันหลัง จบซีรีส์
เอ้ยยังไม่จบพี่ยังไม่จบ
จบ อีพีหนึ่ง
จบอีพีหนึ่ง
อีพีหนึ่ง
อ่ะ
ครั้งหนึ่งที่รัก
ครั้งหนึ่ง ที่รัก
The Best Story
เอ้
yeah
ย
ครับผม เฮ้ยไอ้ไอ้นดลมันขอเขาร่วมป่ะใช่ป่ะ
ใช่ปะ
เมื่อกี้กดขอความร่วม
เมื่อกี้ ข้างล่างข้างบน ไม่ข้างบนเอออะไร
ดูดูเรื่องนี้ก็ได้
ไม่ใช่ เอ้ย
เหมือนคุณจะอัดอั้นนะครับคุณ นดล
<laughs>
เป็นไงกันบ้างครับดู อี พี แรกจบไป
ลูกกีตาร์ไปกี่ชั่วโมง
ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย
หยุดคิดแบบนั้นหยุดคิดเลย
นะครับ ยังไงอ่ะ
ยังไงอะ
อ่านคอมเมนต์ก่อนปะ
อ่านยังไงอ่านไม่เห็นกล้อง
อ่านยังไงอะไม่เห็นอะ
อ่านในนั้นอ่านใน
อยู่
กล้องมันไกลอ่ะ
นี้ไง
กดเข้าไปในลูกี้กัน
เอ้ย
ก็เดี๋ยวเรารอให้ทุกคนเข้ามาก่อนนะครับ มีคนบอกว่าฉากแรกแอบขำขอโทษ
อืม
นี่นะ
เออฉากแรกเลย
ชักตื่นชักตื่น
ฉากไหนอ่ะ
ชักไหนเออ
ฉากฉากไหนบาสชนเหรอ
เออ
อืม
มีคนบอกว่าพ่อไปไหน
พ่อไปไหน
เออ
โอ้ย
คนข้างบนไปไหน อีกแก๊งหนึ่งไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
แปรงฟันได้น่ารัก
กดรับด้วย
มาก็ช้าอย่างเงี้ย
แปรง ขอเคล็ดลับแปรงฟันให้น่ารักหน่อย
เออนี่นะ
เราจะพอไหมเขาเข้ามาหรือยัง
โอ้ย
พี่ว่าเขินได้น่ารัก
กูมินิ คือจะชม
อีกทีมขอสู้แล้ว
เล่นเขื่อนได้น่ารักมาก ขอบคุณครับ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์ พอกู
อ่ะ
อ่ะมาแล้ว
มาแล้ว
ขอเลือกไปก่อน
ก่อนรอก่อน เดี๋ยวเพิ่งอีฟ อ่ะเริ่มอ้าว ไอ้อีกเนี่ย
พวกกูนั่งร้องนั่ง
นี่ใจ
ผมเห็นคุณคุณณดลส่งคำขอมาอยู่นะแต่ว่านิชากดปัดออกเลย
เออ
เออได้
โอ้
งงมาก
ก็คือใจคอจะเอาทั้งข้างนอกข้างในเลยแอร์ทงแอร์
เดี๋ยว
ไม่แบ่งเลย
สรุปเรื่องนี้ใครเป็นพระเอกกันแน่ครับ
นู่นเลยตัวซ้ายเนี่ยไอ้ตัวซ้ายตัวซ้ายออกเยอะกว่ามึงอีก
บอกแล้ว
ไม่ ออกเยอะกว่ากูอีกเอาจริง
กูบอกแล้ว บอกผมบอกแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไบร์ทเป็นพระเอกนะครับใครไม่เชื่อก็เชื่อได้แล้วนะครับผม
บทพูดเยอะ ไม่ไม่ต้อง
บอกแล้วพระเอกตัวจริงอยู่นี่ครับ
มึงพูดเยอะไปแล้ว
เออขอโทษขอโทษแอนทำแอนทำแอนทำ
ให้ให้ให้ผมพูดบ้าง
เออให้เขาพูด
อ่าให้เขาพูดบ้างให้เขาพูดบ้าง
ให้ผมพูดบ้าง
เออแก๊งนี้
มันนี่เสียง
เขาบอกให้เราพูดบ้าง
แกนี้อยากพูดอะไรไหมเอ่ย
อ้าวพอพอให้พูดแม่งก็ไม่พูด
ไม่ไม่มันกระตุกนี่
เราพูดอะไรนะครับผม
คุณให้ผมพูดเรื่องอะไรไหนว่ามา
ด่ามันดีกว่า
หนอ
เราด่าด่าเรื่องอะไรกันเนี่ย อืม
คืออ่านคอมเมนต์ไม่ได้อะมันคนดูมัน
อ๋อมันเด้งเหรอ
มันเออมันไม่เนี่ย
เนี่ย
มันไม่ขยับมันก็อ่าน
เอ้างั้นก็ต้อง
อ่า
relive relog ถ้าเกิดอ่านคอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์เขา
เฮ้ยนะโดดเล่นดีมากเฮ้ยขอบคุณครับ
ต้องรี
ใจปะ
มาน้อย
เอาเครื่องเอาเครื่องอื่นอ่านเหมือนอันนี้
คือผมไปคำนวณมาแล้วว่าผมออกประมาณสามสิบหกสามสิบเจ็ดกว่าวิ
หรือว่าเราต้องกดอันนี้ออก
ใช่ไหม
เฮ้ย
คิดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตอนฮะ
เป็นของของทั้งเรื่อง ก็คือถ้าสมมติว่า อี พี หน้าเนี่ยไม่ไม่ไม่มีให้เล่นอ่ะก็คือไม่มีกูแล้ว เพราะว่า เพราะว่าไม่มีกูแล้ว
มาคิวเดียว มาคิวเดียวปัง
บอกกับมึง
ก็พวกมาด้วยกันเลย โอ้โห ไม่แต่มึงเนี่ยยังมีเสียงพูดไงมึงยังมีร้องเพลงแบบอะไรอย่างงี้
ไม่มีเล่นโชว์ใส่หน่อยมีความเซ็ง
เออไม่มีเลย กูแค่พูดว่าเฮ้ยต่อไปเรียนวิชาอะไรวะแค่นั้นพอ
ยิ้มดิแองบน
แหม
ยิ้มดิไอคน
นั่นอืม
airtime เยอะยิ้มดิไอตัวซ้ายอ่ะ
บอกแล้วไบสตอรี่เรื่องเนี้ย
เข้าใจโห
เขินไหมล่ะชื่อ
แม่งเลย
คือซีนที่กูได้อะ
สวัสดี
อะไรนี่แหละ พูดว่าอะไรนะได้ยินว่าอะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เน็ตไม่ค่อย
ประเด็นคือซีนที่กูได้มันเป็นมีหมดเลยไงเพื่อน
อ๋อ
อืม
ถือว่าเจ้าๆกันไปให้อภัยกูแล้วกัน
อ่า
มันออกแบบอ๋อ
เราเรา
ได้เลย
ยี่หรือมันเลื่อนฟันหนัก
อ๋อ
ได้เลย
เรามี
ได้เลย
เราถามว่าทุกคนครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงกับว่าได้ดูกันถึงไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
เอออยู่ทีม อยู่ทีมดิว หรือทีมเบส
อ่า
อ่า
รู้จักกับเพื่อนกลุ่มไหนมากกว่ากัน
ครับ
ดูจาก อี พี แรกรู้
กูรูปกีตาร์ดิมึงเล่นอย่างนั้นดิ
เปิดมาลูก ตัดหน้ากลับไปตัดกีตาร์ต่อ ยิ้ม กลัว เดินเอาหมดแล้วนะ
เดินมา สามวิหันหลังเดินมาเลย
วิชาต่อไปอะไรวะ
เออมึงเล่นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยตอนสโลว์ยังจะหันหลังนะ
โอ้เราจะหันหลังรู้อย่างงี้กูจะสั่น
อือหือ เป็นไงกันบ้างครับดู อี พี แรกไป
เพลงประกอบเป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยเพลง
อ่
ดิว
ประกอบเป็นไง
พูดเป็นประกอบหน่อยพูดเป็นประกอบหน่อย
าพูดถึงเพลงประกอบเป็นไง
เพลงประกอบเป็นไงบ้างครับ
เพลงประกอบเป็นไงบ้างฮะทุกคน
เขาอ่านคอมเมนต์
เขาอ่านคอมเมนต์อยู่วะชินดูมา
เขาอ่านคอมเมนต์อยู่ไม่สนใจเราฮะ
แปลกๆนะ
เขาดีใจ
มีคนบอกว่าณดลออกน้อยแต่หล่อมากครับ
เอ
อ่า
อใจมายังใจมา
ออกน้อยแต่หล่อนะครับออกน้อยแต่หล่อนะครับ
พูดอะไรวะ
มันเขาไม่ยินจริง
เออพูด
พูดอะไรกัน
ได้คุยกับกูหรือเปล่า
ๆเลยกระดาษเห็นป้ามันไม่ได้
เขาได้ยินเลยเหรอ
ได้ยินเป้าได้ยินเป้า
กินไกลมาก
ได้ยินไม่ได้ยินแต่มันเบาอ่ะ
เบาๆนะ แต่ก็
โอ้ชิ
ดีเลยว่ะ
ต้องลองเบาๆเลยนะเมื่อกี้ดังมากเลยนะ
แต่เมื่อกี้ก็คือเสียงปกติใช่ไหมตอนแรก
ไม่
เฮ้ยแต่
ดัง
มันอยู่หลังกล้องไง
<laughs>
ก็จะมีความแบบ
อ่ะบีเวอร์บีเวอร์
ฮะ
ให้พูดถึงให้พูดถึงเพลงประกอบซีรีส์หน่อย
อ่า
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 ก็ก็พอดีครับ
ขอให้โอกาส โอ้ยผมอยากจะ เรียกว่าตั้งแต่ intro เลยว่าเป็นดนตรีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีเวลากี่นาทีเนี่ยนะ ตั้งแต่ดนตรีที่มาดนตรีนี่ตาตึงหัวใจมากครับผมเป็นดนตรีที่เป็นแนวเพลงที่ไม่ค่อยมีคนทำเลยช่วงนี้
อ่า มั้งก็จริงแหละเออ
ใช่เพราะว่ามันมันหมดยุคแล้วมัน
มันหมดยุคของกูแล้วนะ
ใช่ใช่แล้ว
อันนี้ ชมใช่ไหมเนี่ย
ครับ แต่ว่าเป็นเพลงที่เนื้อหาสอดคล้องกับเพลงเอ่อซีรีส์มากครับผมแล้วก็
เนาะ ซีรีส์มากๆครับ
ตาตึงจริงๆอยากร้องเลยครับผม
ร้องเพลง
ร้องไห้ยังไม่มีกูเลย
ร้องไห้
ผมไม่พูดอะไรอ่ะ
นะไม่ไม่ไม่พูดผมพูดเยอะไปแล้ว บอกเยอะไปแล้วผมเลยไม่พูดเลย
เอาอย่าทำ
เฮ้ยขิงหน่อยขิงขิงขิง
เสียงมันไม่ออกว่ะ
ไม่ถ้าเกิดพูดพร้อมกัน
กดเฟิร์นมาก
ไม่ออกพี่
เฮ้ยทำไมถึงทุกคนถึงกดเฟิร์น
เออไปโกรธเขาทำไม
เขาเป็นเพื่อนอยู่ตั้งตั้งแต่แรกแล้ว
เขาเขาก็อยู่แก๊งเดียวกันมา
ไอเบสอะโอ้โห
มา
มายังไงก่อน
เออ
อะไรครับ
อยู่ๆมาผลักกูท
ไม่มีคนพิมพ์ว่ากด
อ๋อ
เออ เดินไม่ดูทาง
ำเออ
แล้วไม่โทษคนอื่นเขาอีก
แล้วมัน
กูสาช่วย
เออ
โอ้โห
โอ้โหเอ้ย
อุตส่าห์ช่วยแบกช่วยแบกไปลง
ตักชนกำแพง
ฉุนเฉียวเฉย
ตอนบอกให้เขาต่อยหน้ากลับนี่แบบได้คิดไหมว่าได้มองแขน
กด พ่อมันอะ
เออ
โอ้กดเส้นเลือดขึ้นคอเลยไหม
ไม่โดนสิไหม
โทษทีโทษทีลืมลืมเกร็งคอครับ ถ้าเกร็งคอคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เกร็งว่า ไม่เป็นไรนะ
คุณได้ยินไหม
ทีมชอบฟันพี่วอคืออะไรวะ
มันข่าวหรือเปล่า
มีฉากแล้วเลยเนี่ย
บอนบอน
ฮะ
มีแฟนคลับถามว่านัดกันใส่แว่นมาหรือเปล่า
เอ้า เอ้า
เว้ย
เอ้ย
ใครใส่ก่อน
เอ้า เอ้า
ไม่
เอ้า
วินก็ใส่แว่นไง
ใส่แว่นไง
อ๋ออ้าวผมบอลไม่สายตาเหรอ
อ้าวอ้าว
เป็น เอ้าต้องใส่แว่น
พูดว่าอะไรวะ
เนี่ย กูหาบ้างแป๊บนึงนะ กูหาบ้าง ไม่จะโยงคนอื่นก็ไม่ได้ อ่ะ
เงียบอะมันยังคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยปกป้องแต่เบส
ไม่ คอมเมนต์มัน
เป็นเป็นอะไรกันอะ
บีเวอร์บีเวอร์
อ่ะ
มีคนบอกว่าให้ร้องเพลงสดๆให้ฟังหน่อยประกอบซีรีส์
โอ้ย
โอ้ ย
แต่ที่พ่อคุณคุณสามารถแบบ
เขาขิงมาแล้วนะเขาขิงมาแล้วนะ
เอาแล้ว
ถ้าไม่ลองได้ไหม
เฮ้ย
เอ้า
แอร์ทามีไม่ชอบ
เออ
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูด
เก็บไว้เก็บไว้
ออกแล้วออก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 
เฮ้ยไม่ค่อยได้ยินเสียงฟังพี่เลยค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอะมัน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่เทคนิคเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อกูไม่ได้พูด
ในในเรื่อง <laughs> ในเรื่อง
ไม่ใช่เทคนิคเขาไม่พูดเอง
อ่ะเมื่อกี้พี่วินถามเอาคำถามเดิมก่อน พี่วินถามว่าอะไรนะพี่ไอตอนที่ไอผักเหรอหรืออะไรนะ
กูถามว่าอะไรวะ
ไอไอตอนที่ไอดิวจะต่อยปะไอดิวจะต่อย
อ๋อ
อ๋อเออถาม
อ่ะอ่ะถามถามถาม
พี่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 ถามไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูโดนบันดาลเร็ว
มึงเป็นอะไรกันนะข้างหลังอะ
ยังต้องยังต้องถามซ้ำจริงเหรอ
เอ้า ถามพี่อยากอยากอยากรู้อยากรู้
อ๋อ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  แบบว่าตอนตอนตอนที่แบบว่า จะให้เบสต่อยกลับนี่แบบได้ได้กลัวบ้างไหมฮะแขนเขาเนี่ย
ได้ได้มองต้นแขนของเบสบ้างไหมแบบ
ได้ได้มองแขนของเบสบ้างไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเอางั้นเลยอ่ะ
เอ้ย
ไม่ได้ยินอะ
ได้ยินไหมเนี่ย
เพราะบทมันบอกว่ากูไม่โดนต่อย
เป็นไงล่ะเป็นไงครับเป็นไงครับ
เออแบบเออกิมมิกเล็กๆหน่อยแบบว่าให้ดูแบบเหมือนรับผิดชอบอะจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
เขาถามว่าฝั่งดิวง่วงเหรอคะ
ก็ใช่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ผมนี่ง่วงจริง
ดูดูก็ดูเวลาเวลาด้วย
คนดู
คนดูง่วงว่าจะนอนจะนอนโชว์ซะหน่อย
นั่นแหละครับก็
ที่ว่าซีรีส์มันก็ดึกแล้ว ยังยังอะไร
มาไลฟ์ ไปทุกคน นอนกันยัง จะนอนกันยัง
ก่อนอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่วอลฝากดีกว่าว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถรับชมได้ที่ไหน
อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ที่ ไลน์ ที วี นะครับ ใช่
ครับ
สอง น่าจะแบบ
ในที่อื่นไหม
โอ้ปังนะ
เหมือนกันเนาะ
เบื้องบนบอกว่า สุดมาก
อ่า
รอติดตามนะครับ
ใช่ครับ The Bite Story นะครับผมรอติดตามกันด้วยนะครับ
ถามถาม
พูดไปข้างบนได้ไหมไปไลฟ์กับพวกข้างบน
พี่พี่
อยากขึ้นไปไลฟ์ด้วยกันเหรอ
กันไงเรารักกันไง
ของแล้วกัน
ไม่เขาหมายถึงเขาหมายถึง
แรก
อ๋อ โอ้ยเรื่องไม่ถูกเลย อะไรดีเนี่ย
คือมันเยอะไปหมดแหละ
จริงเอาผมเฮ้ยผมขอเลือก อี พี ที่เป็นในปัดด้วยกัน ที่มันบอกว่า นั่นเด้อ
อ๋อ
นั่นแหละ พูดมาทั้ง อี พี อ่ะนะฮาสุดละ
มุกโดนสดนะครับบอกก่อนเลยพี่วิน
ชอบซีนไหนหรอผมชอบซีนที่พวกเราสามคนเดิน เดินผ่านห้องห้องของ เบส
สี่
อ่า
สี่คนมีสี่คน
เออมีสี่คนใช่มี
โอ้โห
ตัดเขาทิ้งไปเลย
ตัดเขาทิ้งเลย
นี่ใจคอโอ้ย
ขอโทษ ใช่ผมรู้สึกว่าต้อง
ไม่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 ที่ตัดทิ้งอะตัดใครก่อน
รู้สึกว่าเป็นซีนที่หล่อกันทุกคนครับผมโดยเฉพาะ
อ๋อ
คือบอลหันหลังแบบหล่อมาก
เอาไป
เขาก็เลยเลือกซีนที่ดีที่สุด
นึกว่าตัดวิก
อายินล่ะ
ผมเหรอ ชอบซีนไหนอ่ะ มีซีนไหนให้กูชอบ
ห้องสมุดห้องสมุด
เฮ้ยมีเยอะกว่ากูอะ
อ่ะชอบนะถ้าเอาแบบ mood อารมณ์แล้วกันที่รู้สึกว่าชอบซีนที่เราเดินผ่านนั่นแหละแต่ว่าไป detail พี่วอ
อ่าอ่า
มีแบบจริตเขินคือใช้ได้ใช้ได้
อ่า
จริตเขินมันมีความแบบ นะ
อืม
แล้ว
นั่นแหละสายตาดี
แล้ววิ
นะ
นล่ะ ทางโน้น
อ่ะฝั่งฝั่งเราบ้าง เริ่มจากใครดีเริ่มจากพี่วีละกัน
นี่เนาะ
พี่วีเลือกฉากไหนเอ่ย
ชอบฉากที่แบบว่ากลุ่มเพื่อนอยู่ด้วยกันหลังห้องอะ
อ่า
แบบว่ามันดูแบบว่า เล่นกันสนุกดีอะไรอย่างงี้
อืม
ครับ
แค่นี้แหละ
อ่า
ปัดปัดต่อไปเลย
ปัดปัดต่อเลยครับ
พอดีว่า airtime เยอะซะด้วยสิ
เออ
อ้าวคนนี้ไป
ชอบฉากไม่ใช่ชอบฉากตัวเอง
อ๋ออ๋อเออไม่ใช่ชอบฉากเลยนะโทษโทษโทษ น่าจะเป็น ฉากสามอุ๋งครับใช่ สามอุ๋งก็คือฉากแรก
คุณนะไม่
หรือไม่ใช่มึง
อะไร แล้วมึงมาชอบพวกกูทำไม
เฮ้ยมันเป็นฉากที่ประทับใจ
ไอ้ไงมึงนึกออกไหม เพราะอะไรมึงถึงชอบ
เฮ้ยเขาเรียกว่ามัน มันมีเหตุผลเว้ยมันคือมันมี memory ไงตอนนั้นที่กูมานั่งขำตอนที่ดูพวกมึงสามอุ๋งก็นั่นแหละกูแค่ชอบ หมายถึงผมชอบเอ่อ mood and tone ในตอนที่ถ่ายทำแล้วกัน อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในซีรีส์ไม่ได้มีออกในซีรีส์แต่ว่า มันเป็น mood and tone ที่สนุกกันดีแค่นั้นแหละ
อืมพี่วอล่ะพี่วอ
ผมเหรอ ชอบ ผมชอบอะไรดีวะ ผมชอบฉากไอในห้องเรียนที่แบบ กลุ่มแก๊งเพื่อนดิวเดินผ่านแล้วก็เราก็แบบว่า อ่าหยอกล้อกัน รู้สึกว่าเออมันมันมันสนุกดีมันดูแบบ เรียลดีอะเป็นธรรมชาติ
เฮ้ยนี่เลือก เอาเลยนะเนี่ยคุณรู้ตัวเลยบอกว่าคุณเลือกฉากเดียวกับเขาเลย
ใช่
นะ
เอ๊ะ
เอ้ยคุณจะเอาในนี้เลยเหรอ่ะ
เป็น
ถึงในนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไป
มือชงใน
เอาอะเอาอะ
ไอ้มือชงในตำนานเนี่ย
มือชงสัส
มือชงในตำนาน
มือเนี่ยไม่ใช่นิ้วแล้วนะกลายเป็นช้อนแล้วนะ
เราสมมติ
มือมันกลายเป็นแบบช้อนแล้ว
ที่เราถ่ายทำได้
ได้
เตรียมคนอย่างเดียว
ลองเล่าถึงตอนที่ถ่าย
ให้พวกคุณ เล่าถึงตอนที่ถ่ายทำดีกว่า เบื้องหลังว่าเฮ้ยกว่าจะมาเป็นสามสิบสองนาทีเนี่ย มัน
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 กว่าจะมาเป็น กว่าจะมาเป็น
เอาเลย
แต่ต้องยอมรับยอมรับว่าภาพดีมากผมผมชอบผมชอบมูดภาพแล้วก็ชอบแบบ การดำเนินเรื่องเออสีอะไรแบบ
ภาพ
สีกันเป็น
ดีมาก
อ่ะนั่นคือคำถามกูเหรอ
เออใช่ป่าวะ
อะไร
หมายถึงว่า
แบบว่า
แล้วเบื้องหลัง
เบื้องหลังในการถ่ายทำเนี่ย
สนุกสนานแค่ไหน
ชอบเออ เป็นยังไงบ้างเบื้องหลังเบื้องหลังในการถ่ายท
กว่าจะได้มาเป็น
ำใช่
ได้มาเป็น
ต้องต้องยอมรับว่า ต้องยอมยอมรับว่าเป็นเป็นกองที่ production ที่ถ่ายละเอียดละเอียดจริงๆละเอียด ไอตอนฉีกกระดาษอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงผมฉีก เกินประมาณ ห้าหกเทคอะเพื่อให้ได้การฉีกกระดาษแต่ละมุมเนี่ยแบบไอ้เนี่ยขนาดตอนนี้ยังเก็บรายละเอียดแล้วตอนแรกว่า ฉีกทำไมวะตั้งเยอะแต่มามามาดูภาพจริงๆอ่ะเออมันมันมันก็เข้าใจว่า
มันโอเคมันสวยมันโอ
ว่ามันต้องทำอะไรต้องทำอย่างนั้น
มันออกมามันสวย
พอผลเราเห็นผลงานแล้วก็เราก็แบบว่าเข้าใจเนาะ
เพราะ เพราะด้วยด้วยด้วยเขาเขาไม่ใช่ไม่ได้ใช้กล้องที่แบบมุมมองที่ถ่ายเป็นซีรีส์อ่ะมันมันมันเป็นมุมมองแบบภาพยนตร์อ่ะ
อืม เราได้เราดูอย่างนี้เราได้ทั้งสองมูดเลยได้ทั้งซีรีส์แล้วก็
เออ เออเออผมก็เลยรู้สึกว่า
ทางมาภาพยนตร์
เออพอมาดูมันเออ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนกูไปก่อน
มีคนถามว่า
อยากเห็นเบื้องหลังปากปากหยินจะแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ปล่อย มันจะหลับแล้ว
อ๋อก็ใช่แหละ <laughs> ง่วง
อ่ะมิเวอร์ชอบแบบเบื้องหลังอะไรยังไงไหนลองพูดสักหน่อย
อ่ะฮะยังไง
โอ้โหแล้วคือตอบกันไปหมดแล้ว
โอ้ยมันเหลืออยู่เยอะแยะโอ้ยเหลือเยอะ
โอ้ยเหลือเยอะเลย
อาหารก็อร่อยนะ
อืมอาหารกองก็อร่อย
ชอบ
อ้าว
ชอบทีม
แรกแรก
หัดพูดแล้วเขาบอก
เออพูดดิ
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับ
โยงไปปิดซะเร็ว
รอรอกันนานมาก
แน่
เมื่อพูดอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยก็แสดงว่า
ไอตอนนี้
คุณต้องลากันแล้วแหละ
ไอไอตัว
ไอ้เหี้ยการทิ้งตัวอย่างเดียวเลย
เอาไหมในเมื่อคุณ คุณต้องการจะ อาบน้ำนอนกันแล้วใช่ไหม
อ่ะก่อนลากันก็อย่าง
เอ๊ะ
เราก็
ว่า ต้องบอกว่ายังไงนะฮะ
โอ้โหโยนมาตั้งดีเลยกูก็ นี่ต้องมีการแบบว่าแอบกระซิบใช้คำว่าแอบกระซิบ
แอบกระซิบเลยดีกว่า
เขาบอกว่าแบบ ทางเบื้องหลังบอกว่าถ้าเกิด feedback มันดีมากๆอะไรเงี้ยแบบมีความ feedback ดี
อ่า
ก็จะมี
มีความสับ
อาจจะมีความแอบเซอร์ไพรส์บางๆ
อ่า
ฮะ
บางๆเลย
มันถึงเซอร์ไพรส์มันถึงอะไรวะ
เซอร์ไพรส์เลย
อาจจะแบบ ไปฮะ
ไปฮะเจอกันนะ
ครับ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเจอกันครับ
ทางนี้ไม่ขอทาง เจอเจอกันที่หน้าเอาใหม่
เจอกันครับผม
บ๊ายบาย
ต้องมาอีกเหรออาทิตย์หน้า
นั่นนะสิ นั่นเด้อคน นั่นเด้
นั้นเด้อ
โอ้
นั่นเด้อ
นั่นเด้
บ๊ายบาย
ไปไปไปนะไปไหนก็ไปไป สามคนนั้นน่ะ